ประตูห้องน้ำตรงกับชักโครกนะครับส่งผลอย่างไรนะครับในทางฮวงจุ้ยละกันนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้ววิชาฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรนะจริงๆมันคือเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นห้องน้ำเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาจะมองว่าเป็นสิ่งสกปรกแล้วก็ความไม่สวยงามจริงไหมมันอยู่ในภาพที่ไม่สวยงามเพราะฉะนั้นการที่ชักโครกตรงประตูเนี่ยปัญหาแรกที่เจอเลยก็คืออะไรฮะถ้าเกิดใครเปิดพรวดพลาดเข้ามาลืมล็อกห้องอะไรอย่างนี้มันก็จะเห็นเรากันตรงๆในสภาพที่ไม่ควรจะเห็นนั่นเองนะครับและอันที่2ก็คือแน่นอนครับถ้ามันมีสิ่งสกปรกมีความชื้นมีเชื้อโรคมีเชื้อราที่มันฟุ้งในอากาศจุดที่ก่อตัวได้ง่ายที่สุดก็หนีไม่พ้นอยู่2จุดก็คือจุดที่เป็นชักโครกแล้วก็จุดที่เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านั่นเองนะครับดังนั้นการที่มันตรงกับประตูแล้วห้องน้ำเราไม่ได้มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ความชื้นเชื้อโรคเชื้อราฟุ้งกระจายแล้วออกไปสู่ตัวบ้านภายนอกได้ง่ายมากขึ้นก็ส่งผลต่อสุขภาพได้ในระยะยาวนะครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ากลิ่นนะสภาพของกลิ่นความน่าอยู่ความอับชื้นความเหม็นความอับพวกนี้ก็จะส่งผลต่อคนในบ้านนั่นเองนะครับดังนั้นในหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่เราจะให้ประตูตรงกับชักโครกนะครับในกรณีที่ห้องน้ำเรามีพื้นที่เนี่ยเราอาจจะหาฉากมากั้นบังไว้หน่อยก็จะทำให้ลดโอกาสที่จะตรงกับประตูเนี่ยความชื้นหรือว่าความผิดพลาดในการเปิดใช้ประตูได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้ากรณีที่บ้านที่ยังไม่ได้สร้างเลือกใหม่เลยแนะนำเลยว่าชักโครกควรจะขวางกับประตูห้องน้ำไว้เสมอจะปลอดภัยเซฟที่สุดนั่นเองครับ